สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูดาในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ในหน่วยบ้านแสนรัก ซึ่งในวันนี้ครูดาจะพาเด็กๆมาทำการพับกระดาษเป็นรูปบ้านค่ะเด็กๆ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆต้องมาดูกันก่อนค่ะ ว่าอุปกรณ์ที่เด็กต้องเตรียมมีอะไรกันบ้าง 1. กระดาษ A4 หรือสมุดวาดเขียน 2. กระดาษสี 3. กาว และ 4. สีเทียนค่ะ นั้นเราไปเริ่มกันเลยค่ะ
Summer day，做好了着你的准备，只有谁狼狈。It's a summer day，今天晚上风很温柔，你的脸也很红。It's a summer day，你笑着说晚上开始很热，我也会因你冷。It's a summer day，能不能靠近我一步呢？一步就够了。如果你转身就走，想说的话我还是会说。如果你不再想着我，那也在我预料之中。但是你只是站着，和我一样的脸孔，这个样子的你，我要怎么办呢？I send the to you, and the flowers of valley are facing you. I'll give you a lot of rabbits, the beauty of the universe is to you. I found you, I see you, and now you can I have you.
Is still out in this summer day.
และนี่ก็คือผลงานการพับกระดาษเป็นรูปบ้าน พร้อมตกแต่งภาพผลงานให้สวยงามค่ะครูดาทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครูดาก็อยากให้เด็กๆนะคะ ได้ทำตามทำเสร็จถ่ายภาพผลงานส่งมาในกลุ่ม ให้ครูดาและเพื่อนๆได้รับชมค่ะสำหรับวันนี้ครูดาขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะคะ